จบลงไปแล้วค่ะสำหรับงานประกาศรางวัล MTV Video Music Award 2024 หรือว่า MTV VMAs 2024 นั่นเองค่ะ ซึ่งปีนี้ค่ะจัดขึ้นที่ UBS Arena นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา อีกหนึ่งไฮไลท์ของงาน คือแฟชั่นของบรรดาศิลปินที่มาร่วมงานนั่นเองค่ะ แต่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคนหนึ่งเลย คือลุคของศิลปินสาวคนนี้ค่ะ ลิซ่าลลิษามโนบาล หรือว่า LISA BLACKPINK นั่นเองค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าดีทุกลุคจริงๆ โดยในลุคแรกค่ะลิซ่ามากับชุดเดรสสีขาวครีมยาวรัดรูป พร้อมผ้าคลุมหัวสุดเก๋จากแบรนด์Mugler คอลเลกชัน Spring Summer 2025 match คู่กับสร้อยคอจากแบรนด์Bvlgari ที่เข้ากันได้แบบลงตัว ส่วนลุคที่ 2 ค่ะลิซ่าขึ้นโชว์เพลง New Woman และ Rockstar ในชุดหนังสีแดงเพลิงสุดแซ่บจากแบรนด์Chrome Hearts ซึ่งเข้ากับทั้งสองเพลงสุดๆ แถม performance ของเธอค่ะก็ร้อนแรงมากๆ และลุคที่ 3 ค่ะลิซ่าใส่ชุดเดรส see-through สุดแซ่บด้านในเป็น bodysuit วิบวับ ขึ้นรับรางวัล Best K-pop จากแบรนด์หรูหลุยส์วิตตอง ที่สั่งทำเพื่อเธอโดยเฉพาะด้วยค่ะ และลุคสุดท้ายลิซ่าสวมชุดเดรสสั้น see-through เพิ่มความเซ็กซี่ด้วยดีไซน์แบบขาดๆ พร้อมใส่หูฟังจากแบรนด์ Bose และเคสกระเป๋าจิ๋วสุดน่ารัก ซึ่งเธอค่ะเพิ่งจะเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์นี้ไปหมาดๆด้วย